เอ้าไม่ไม่ชวนวะ เอาอีกแล้วเดี๋ยว นี่เราจะไปดูไอเปียวเล่นนะฮะ ว่าไอเปียวมันจะสเต็ปไหนมันจะโหดแค่ไหน แล้วเพิ่งกดด้วยประเด็นเขาอะ
We lost the lead. We lost the lead.
อ๋อ เอ้าทำไมค้าง
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
ไหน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 
Tied for the lead. We lost the lead.
ไหนยึกยักษ์นะ
Enemy contact.
It's too close. Fight harder.
โอ้ทนาย ขาเก้าแปด
We lost the lead.
ตามทรง
We tied for the lead. Enemy U A V spotted. We lost the lead.
เฮ้ยไม่กดออกวะ อ๋อกดออกแล้วอ่ะ เออตลอดก่อนจะได้มา ยิง อะไรยิงอะไรโอ้ย คือช้าไง
Heads up. Enemy U A V spotted.
ไอเปียมันช้า อะไรเนี่ยมึงจะเล่นทำไม
Be advised, hostile care package inbound.
มึงก็เจอตัวก่อนก็ได้ มึงหมั่นเขี้ยวไงมึงโดนคายิงสองรอบอะมึง เอาคามา เล่น
Enemy U A V spotted. Friendly hunter-killer drone deployed. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
โอ้โห
Enemy Shock R C is coming.
อะไร เนี่ย ยังไม่ท้องไงวะ มึงจะเอาไปเล่นแบบคามึงนะ คือมันไม่ได้ไงที่จริงแล้วอะ แนวบนหลังคาไม่เห็นจริงอะ
Enemy U A V spotted.
ซ้ายซ้าย อ๋อชักแปลกอะ อ๋อยิงแล้วอ่ะ ไม่มีเสียงวะ เฮ้ยยังไงโอ้โหยิงเจาะเกาะทองแท้ เอ้ย เอาละเอาละ คือตรงมันได้อยู่แล้วด้วยนะ เอ้ย โอ้โหเกินไป
Hostile hunter-killer drone inbound.
เกินไป โอ้ยมีมาเลย เปื่อยบอกให้ เฮ้ยแม่นนะ แม่นนะไอตัวนี้ ตัวนี้มันใช่เหรอ
Enemy in sight.
ใช่แบบแม่นเลยอ่ะ หายแล้วไง เฮ้ยโดนด้วย ไม่โดนหรอกเล็งเล็งตัวใหญ่เอาโดนเฉย เฮ้ย ปล่อยรถเลยปล่อยรถเออเดี๋ยวมันชอบปล่อยรถ
Killer drone deployed. Friendly Shock R C has been destroyed.
โอ้โหใช้หมดเลย กลัวแพ้ดูทรงอะ ตาย ตรงนี้ เฮ้ยบึ้มโอ้โหโดนด้วย
Target's in sight.
ระเบิดอะไรจะระเบิดไฟนะไอ้เปียวเอ้าไม่เห็นเหรอ โอ้โห ลำบากอะ ไอ้ปอโดนนำไปสามตัวแล้วเปียว โอ้โหยิงอย่างงี้ ไม่โดนเลยนะฮะเอามันวิ่งมาแล้วนี่ เปียวไม่เห็นเหรอ หลังเข้ามึงแล้วกูอะ มันหลังเข้ามึงแน่
We lost the lead. Bring it up, squad.
เอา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  เหลือเหลือสี่จุดห้าฮะยังไง
It's up to you.
โอ้โหลงมาบวกเลยฮะไม่น่าเชื่อ จะฟังแล้ว เรียบร้อยแพ้ ออกก่อนมันนาน สั่งกูเพิ่มบ่อยทั่วประเทศไทย ไอ้ปืนอันใหม่มันแลมีสายระยงระยาง คอมของช่อง เอ็กคอร์ดวะเนี่ย มีสายระยงระยางนี่ใช่ละ เอามากูเห็นพวกมึงพอจะ บางเรื่องเงินค่า ยังไม่ได้เงินเลย ตอนนี้กูไม่รู้ว่ากูทำอะไร อยากกูพักไป เอาไว้ไปรีบพอมา พอมาเฮ้ยปืนเท่ว่ะ พอมา แล้วก็ วันเปลี่ยนไป เปลี่ยนใจ ฟ้าเปลี่ยนมา เรียนเรียนไทยเรียนอะไร โอ้โหคนในแคทไม่เล่นเลยเหรอ หัวหน้าแคทไม่เล่นมาเจ็ดวันละ ไปนะ สาวกูก็แล้วบอลเลยเย่ โอ้ย คนนั่งฟอเลยเย่ พวกมึงพอใจพวกเงินนี้มันตั้งเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงยังไม่ได้เงินเลยเอ๊ะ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  ไม่มาบ้าง มาสิ ไม่มาเพื่อน ทำลาย เอช คิว ของศัตรู อ่า อ่า อ๋อ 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 ขอตัวคิด ก็เบกว่ามาเน่ go away and I'm running ลอย again มาเอง เป็นตัวของตัวเอง เฮ้ยเปียวมันทำอะไรวะมันเข้ามาสักที ไม่ใช่ว่าออกแล้ววะ มีติดข้อ ลามันอาลาวา โอ้โอ้เปียวเนี่ยมันอยากรถใสเลยยังไงเนี่ย เอามันมาสัจจาน เนี่ย โอเค ไอ้เปียวมันกวนตีนหรือมันอะไร ว่าไอ้เปียวมันกวนตีนแน่เลยเนี่ยไม่เข้ามาเนี่ย เดี๋ยวมันเป็นอะไรเนี่ย ไม่มาจริงๆเหรอ ไม่มาเล่นวะ ทักถามก่อน อะไรของเขา ก็เข้ามาสิวะ เขาเป็นอะไรของเขา ทำอะไรวะแต่งปืนเหรอ จะไม่อ่านด้วยนะประเด็น นี่กูจะจัดอันดับเลยกัน ลองมารันดูดิ มันจะเป็นอย่างที่เขาล่ำลือกันไหม ไอ้ชิดา No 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 What is up so yeah yeah บอกว่าเขาทำไม ลงให้บอกตามลืมมันไม่ได้นอน เป็นอะไรที่มือเป็นคนอื่นให้หาจะดูคืนเราไม่กินรู้มันเงิน เรามาลองลงแรงกันดูฮะ เอาค้างด้วยลำบากนะ ร่างกายมันไม่ยอมเคลื่อนมา
We've taken the lead. We tied for the lead. We lost the lead.
ยิงไม่โดนเลย
Stay close, fight harder.
ยิงหลังยิงหลัง
We've taken the lead.
โอ้แตก แรงมันต่ำสำหรับพี่หรือเปล่าเนี่ย
Hunter killer drone ready for deployment.
หรือว่าฝีมือพี่จะโหดเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Ready to jam enemy U A V.
เอาได้วะ โอ้โหตัวแตกเลย ยอมเข้ามา
Sentry gun ready to deploy.
เดี๋ยวแป๊บนึงให้เกมหน่อย stream อยู่ด้วย
Sentry gun deployed.
มันดูต้องเป็นล้าน
Friendly hunter killer drone deployed.
ฮะ เอ้า ไม่ได้ยินเหรอ
แค่เดินไปกดแป๊บเดียวอ่ะ
มาใหม่ดิ โอ้ พอรู้เล่นเกมนี่เอาใหญ่เลย
Hunter killer drone deployed.
โอ้ อะไรโอ้หัวแตกเลย ของแท้ว่ะชายคนนี้ มาจากที่ไหนกันนี่ ทำไมความโหดของเขา
Sentry gun ready for deployment.
โอ้โห แม่นยำ
Friendly sentry gun deployed.
ความแม่นยำของชายคนนี้เขาโอ้โหสุดยอดจริงๆ ไม่มีใครสามารถลบล้าง อาถรรพ์การ ยิงดับของเขาได้ยิงดับ
Counter U A V is up. Good work.
เขาต้องเปิดแมป เออดูการ การแม่น
Objective almost complete. Keep it up.
เอ้ยยิงยิง ยิงใครวะอ๋อแกเองเหรอ
Hunter killer drone ready for deployment.
ยิงใครวะเมื่อกี้ มีอะไรเปล่า
Friendly hunter killer drone deployed.
ไอ้เหี้ยบึ้มเลย ไอ้กาเด็กเกิลขอโทษทีนะป้าง
Ready to jam enemy U A V.
ดูนะฮะช็อตนี้ สวยๆเลยนะฮะ นัดเดียวพ่องตายเลย ชิกชิกป้างปืนน้ำแข็งหรอ ปืนน้ำแข็งร้องไงหรอครับ มา โปรดได้โปรดจะเทิร์นมียอน เดี๋ยวมาหาอีกที
Mission accomplished. Good work.
เย่โอ้โหแรงเยอะดีว่ะ My God they go โอ้เปียวไม่เล่นละ เดี๋ยวไต่แรงมาดีกว่า ไต่แรงให้พองามหน่อย ด่านอะไรเนี่ย อะไรวะเล่นไม่เป็นเลย อันนี้ไม่เคยเล่นด้วยไม่คุ้นเลย ด่านไอ้เอ้ยด่านนี้มันด่านซอมบี้เหรอ เอาดี ด่านนี้มันต้องเดินนะ ด่านซอมบี้แน่เลยที่เมื่อก่อนจะเป็นซอมบี้
Deathmatch.
คุ้นๆเนี่ยมันจะมีทางลัดเยอะมั้งด่านนี้ ลองดูลองดู ใช่ละด่านซอมบี้จริงด้วยมันจะมีทางลัดทางหลังนี้ เดี๋ยวมันจะแดง เมื่อก่อนงงมาก
We lost the lead. We've taken the lead.
ระเบิด เอ้ยเอาเดินไปไหนวะเนี่ย
We tied for the lead. We lost the lead.
แบบไหน
It's too close.
เดี๋ยวรอเลือดเด้งก่อน
Fight harder.
ไปฮึบไอ้ที่กูยิงอยู่คนเดียวอะทีมหนึ่ง บ้า ไปแล้ว
We lost the lead. Tied for the lead. Hunter killer drone ready for deployment.
กู ยิงคนเดียวจริงนะเนี่ย โอ้โหยิงคนเดียวไป สี่คน
We've taken the lead.
กูเล่นคนเดียวมั้ง
It's too close. Fight harder.
ร้อนเสียงระเบิดเลยกู
Contact with enemy. We lost the lead.
เบิ่ม
Hunter killer drone deployed. We've taken the lead.
โดน ปาระเบิดจะกระเดิดโดน
Ready to jam enemy U A V.
ปืนแรงขนาดนี้
Sentry gun ready to deploy. Heads up, enemy U A V spotted.
ที่เกิดมันอยู่ตรงไหนวะ วางไว้กันฝากมา
Sentry gun deployed. Counter U A V is up. Good work.
เชี่ยกระสุนหมด โอ้โห อยู่กับป้อมปืนดีกว่า ไม่เกิดตรงไหนวะ
Hunter killer drone on standby.
แม่นจัด เฮ้ยเชี่ย
Ready to jam enemy U A V.
ลึกลงไป
Friendly hunter killer drone deployed.
เอาวิ่งตามมาเหรอ
Counter U A V up.
เปิดแมปเลยงั้นน่ะ
Blind.
ตรงนี้แม่งรอบกัดว่ะ
Enemy in sight.
Sentry gun ready for deployment.
มันเกิดตรงไหนกันวะ
Friendly sentry gun deployed.
เฮ้ยคานอะไร ดูเพื่อนมึงดิ เดี๋ยวมันตาที่
Changing mag!
เชี่ยกระสุนเหลือนัดเดียว
Cover me! Enemy contact.
ด่านนี้ไม่ชินเท่าไหร่ไม่เคยเล่นเลย มันเกิดไหนกันวะ ไม่เห็นตัวเลยมั้ง
Hunter killer drone ready for deployment.
เก็บสัตว์โอ้โห ตายได้ไง เลือดน้อยเหรอวะ
Hunter killer drone deployed.
เอาไปเลย อ๋อ บึ้ม ไหนไหนไหน
Targets in sight.
หัวหัว
Objective almost complete. Keep it up.
เฮ้ย อะไรอะแปดอะ เก็บสองมาดิครับ เฮ้ย โหดครับน้อง อ๋อ ติดเฉย โหด จัดเลย
They're hurting. Keep fighting.
อะไรก็เกิดกันมั่ว เดี๋ยวจะ บ้า
Killer drone on standby.
Contact with enemy!
เผาใครของกู
Ready to jam enemy U A V.
เนี่ยแค่ประกายไฟนิดเดียวอ่ะตายอ่ะ แค่แบบโดนแค่ปลายแบบประกายไฟอ่ะ เนี่ยโอ้โห แบบ ธรรมดามากเลย แต่ในหนึ่งอาทิตย์แล้วมันได้เจ็ดวัน วัน ภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วไม่รู้ดีอยู่เจ็ดวัน ข้ามที่กูเอา เป็นรถคันแรกของ ของคุณแม่ คุณแย่ ก็แปลว่าคุณแน่โอ้ยพอแล้วดีกว่า วันนี้มันสตรีมน้อยนะไม่ได้เล่นเยอะ ถ้าเล่นคนเดียวถ้าเล่นหลายคนก็น่าจะมันกว่า นี่ก็เป็นการลงแรงแบบ จำใจแค่สวนจำในสวนจันทร์ปกติมันเดินเดินสวนเอ้ยอะไรเรือดำน้ำเหรออ๋อก็อยากได้เหรอเรือดำน้ำของลุง โอเตอร์โอเตอร์กับอิวเอวันภายในอาทิตย์แล้วไม่ได้ดูเจ็ดวันเท่ป่ะ แต่รีบมาหาเรวัน อันนี้คือรางวัลใช่ไหม เฮ้ยโอ้โห สุดยอด เฮ้ยขวาน ทำใครโลกุทำใครเจงคิด ที่หนึ่งพาดวันสักกูมันเป็นไม่รู้ฮะโอ้ยเท่ มันก็ได้บ้างใช่กู พอละขอปิดสตรีมดีกว่าเพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรแต่ว่า ขี้เกียจเล่นละหาดู YouTube ดูบริษัทหาดูอาจารย์ดีกว่า ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ